มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะหัวหน้าส่วนราชการผู้นำองค์กรและประชาชนจำนวนมากค่ะร่วมมอบช่อดอกไม้และของที่ระลึกแก่นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีก่อนออกเดินทางไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะ บ่ายวันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการผู้นำองค์กรกลุ่มพลังมวลชนและประชาชนจำนวนมากได้ร่วมกันตั้งแถวเพื่อมอบช่อดอกไม้และของที่ระลึกแก่นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีลำดับที่ สามสิบแปด ก่อนเดินทางไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรในวันอังคารที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้หลังมีมติคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งโยกย้ายมาก่อนหน้านี้พร้อมทั้งได้เข้าถวายราชสักการะพระแสงราชสัตตาประจำมณฑลจันทบุรีภายในห้องคลังจังหวัดจันทบุรีเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนการออกเดินทางและสักการะพระพุทธรูปประจำศาลากลางจังหวัดจันทบุรีท่ามกลางข้าราชการร่วมอำลาเป็นจำนวนมากจากนั้นได้เดินทางไปยังอนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า เพื่อถวายราชสักการะก่อนออกเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่และได้ถ่ายรูปร่วมกันเพื่อเป็นที่ระลึกนายสุรชัยขันอาสาได้เข้าดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมระยะเวลาในการปฏิบัติราชการในจังหวัดจันทบุรีทั้งสิ้น สิบเอ็ด เดือนได้ร่วมวางระบบการพัฒนาส่วนราชการในจังหวัดอย่างต่อเนื่องโดยวิสัยทัศน์อันทันสมัยและร่วมพัฒนาเศรษฐกิจจังหวัดจันทบุรีให้เจริญก้าวหน้าทั้งอัญมณีเกษตรกรรมการค้าชายแดนและการท่องเที่ยวจนเป็นที่เคารพรักขององค์กรต่างๆและประชาชนชาวจันทบุรีเป็นอย่างมาก
ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ขอบคุณนะครับ เพราะว่าผมอยู่จันทบุรีเพียงปีเดียว มันสั้นไปหน่อยแต่ก็พยายามทำงานนะครับยังรู้สึกว่าทำงานได้ไม่เต็มที่ พี่น้องจันทบุรีอาจจะผิดหวังนะครับเพราะว่ายังทำอะไรก็ไม่สำเร็จเท่าไหร่ก็ไปซะละ ก็มีส่วนหนึ่งก็มา ส่งกันก็ดีใจครับดีใจ ก็ฝากว่าบ้านเมืองเราอุดมสมบูรณ์นะครับ ถ้าเรารักกันสามัคคีกันช่วยกันแก้ไขปัญหาช่วยกันพัฒนาทุกอย่างเนี่ยผมว่าจันทบุรีเรา เราแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องนะครับเราไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่น นะครับที่อื่นเขาจะมีปัญหาอะไรแต่จันทบุรีเราเรามีความสุขด้วยตัวของเราเอง นะครับขอให้พวกเรารักกันแล้วก็มีความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการแก้ไขปัญหาของจังหวัดครับ
คือเราเราก็โชคดีฮะได้ท่านมาอยู่ปีหนึ่งท่านมาวางรากฐานมาสร้างอะไรไว้ให้กับธรรมเนียมราชการได้ดีและมาวางแผนผมก็ส่วนหนึ่งก็จะเสริมเสริมท่านท่านก็เป็นคนดีฮะเป็นคนน่ารักแล้วก็ คือท่านมีอนาคตไกลท่านยังเหลืออีกห้าปี นะครับก็ก็ต้องไต่เต้า นะครับไปเป็นปลัดเป็นอธิบดีเป็นปลัดกระทรวงเพราะนั้นก็ในนามของ คนจันทร์ก็ขอบพระคุณท่าน ท่านเป็นคนดีกับผมเนี่ยก็ดีดีกันตลอดคุณนายก็ข้าวของก็ซื้อมาให้ทานตลอดนะครับแต่ว่าท่านแม้ว่ามันมันต้องไปความเพื่อความก้าวหน้า นะครับทีนี้ก็ ผมก็ยินดีรับสานต่อนะครับ แล้วก็ปีหน้าคงเกษียณ ท่านท่านก็เห็นท่านก็ว่าท่านดีท่านก็รักเมืองจันทร์บอกว่าถ้าไปไหนไม่ได้จริงๆก็ปีหน้าก็จะกลับมาอีกก็ก็เรายินดีนะครับเพราะว่าท่านมาสร้างประโยชน์ให้เมืองจันทร์เยอะนะครับก็ในนามของพวกเราก็ ข้าราชการก็ก็ รู้สึกว่าคนก็เศร้าไปหมดอะนะครับ
ผมในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านสุรชัย ขันอาสา ขออนุญาตเรียนว่าท่านผู้ว่าท่านนี้ ถือเป็นสุภาพบุรุษนักปกครองที่ดีที่สุดที่ผมเคยเจอ ท่านมีความรักลูกน้อง ใส่ใจในงานแล้วก็สั่งสอนงาน แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับประชาชนรู้จักคำว่าพอดีพอเพียง ซึ่งเป็นผู้ว่าที่ ในชีวิตรับราชการผมยี่สิบห้าปีผมถือว่าดีที่สุดท่านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราชาวจันทบุรีถือว่าโชคดีครับที่เราได้มีผู้ว่าดีๆอย่างนี้แม้จะอยู่กับเราเพียงแค่หนึ่งปีนะครับ ซึ่งท่านก็จะไปสร้างความเจริญที่พิจิตรต่อครับ
ค่ะก็ต้องขอเป็นตัวแทนคนจันทบุรีแล้วก็โดยเฉพาะสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจันทบุรีนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวเราก็ได้ความช่วยเหลือจากท่านเป็นอย่างมากก็น่าเสียดายว่าท่านต้องย้ายไปนะคะเพราะว่าท่านให้ความสำคัญกับเรื่องท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องหลักๆของจันทบุรีเยอะนะคะอย่างอย่างไรก็ตามก็ขออวยพรให้ท่าน เดินทางไปสู่จังหวัดพิจิตรแล้วก็ แน่ใจว่าท่านต้องไปพัฒนาพิจิตรให้มีความเจริญก้าวหน้าแน่นอนค่ะ